เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้มีประวัติของพระอสีติมหาสาวกสำคัญรูปหนึ่ง จะได้นำมาพูดคุยให้ได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ท่านมีนามว่าพระมหาโมคคัลลานะเถระ ในสมัยที่ท่านเป็นเด็กท่านได้เป็นสหายที่รักใคร่กันกับอุปติสสมานพ มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน และตระกูลของท่านทั้งสองนั้นก็มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และบริวารมากมาย ท่านทั้งสองมีความคุ้นเคยสนิทสนมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เมื่อโกลิตะมานพเจริญวัยขึ้นก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยากับอุปติสสมานพ แม้จะไปเที่ยวหรือไปทำธุระอะไรก็มักจะไปด้วยกันเพราะว่าทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน จนกระทั่งเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็บวชพร้อมกัน ต่างกันแต่ว่าได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกนั้นไม่พร้อมกัน เรื่องราวต่างๆก่อนอุปสมบทก็มีความคล้ายคลึงกัน กับพระสารีบุตร ทีนี้หลังจากอุปสมบทแล้วเจ็ดวัน ท่านได้ไปทำความเพียรอยู่ที่บ้านกัลลวานมุตตคามแขวงมคธ ก็เกิดความอ่อนใจนั่งโงกง่วงอยู่ พระบรมศาสดาเสด็จไปที่นั่นทรงสั่งสอน และแสดงอุบายสำหรับระงับความง่วงแปดประการคือ หนึ่ง โมคคัลลานะ เมื่อเธอมีสัญญาอย่างไรความง่วงนั้นย่อมครอบงำได้ เธอควรทำในใจถึงสัญญานั้นให้มากจะละความง่วงได้ สอง หากยังละไม่ได้ เธอควรตรึกตรองพิจารณาถึงธรรมตามที่ตนได้ฟังและได้เรียนมาแล้วด้วยใจของเธอ สาม หากยังละไม่ได้ เธอควรสาธยายธรรมตามที่ตนได้ฟังและได้เรียนมาโดยพิสดาร สี่ หากยังละไม่ได้ เธอควรย้อนหูทั้งสองข้างและลูบด้วยฝ่ามือ ห้า หากยังละไม่ได้เธอควรลุกขึ้นยืนลูบในตาด้วยน้ำเหลียวดูทิศทั้งหลายแหงนดูดาวนักษัตรฤกษ์ หก หากยังละไม่ได้ เธอควรทำในใจถึงอาโลกสัญญาคือความสำคัญในแสงสว่าง ตั้งความสำคัญว่ากลางวันไว้ในใจ ให้เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน มีจิตใจแจ่มใสไม่มีอะไรห่อหุ้ม ทำจิตให้มีแสงสว่างเกิดขึ้น เจ็ด หากยังละไม่ได้เธอควรอธิษฐานจงกรมกำหนดหมายว่าจะเดินกลับไปกลับมาสำรวมอินทรีย์มีจิตไม่คิดไปภายนอก และแปดหากยังละไม่ได้ เธอควรทำสีหไสยาสน์ ก็คือนอนตะแคงเบื้องขวาเท้าเหลื่อมเท้าหรือเท้าซ้อนเท้ากัน มีสติสัมปชัญญะตั้งใจว่าจะลุกขึ้น พอเธอตื่นแล้วควรรีบลุกขึ้นทันที ด้วยการตั้งใจว่าจะไม่ประกอบสุขในการนอนจะไม่ประกอบสุขในการเอนหลัง จะไม่ประกอบสุขในการเคลิ้มหลับ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนอุบายสำหรับระงับความง่วงอย่างนี้แล้ว ก็ทรงสั่งสอนให้สำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักไม่ชูงวงคือการถือตัวถือตนเข้าไปสู่ตระกูล จักไม่พูดคำที่เป็นเหตุให้คนเถียงกันเข้าใจผิดต่อกัน และตรัสสอนให้ยินดีด้วยที่นั่งที่นอนอันเงียบสงัด และควรเป็นอยู่ตามลำพังสมณวิสัย ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ปฏิบัติตามโอวาทที่พระบรมศาสดาตรัสสั่งสอน ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นทันที ทีนี้ มีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นเรื่องหนึ่งก็คือ ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานนั้นท่านถูกโจรร้าย มาทำลายร่างกายของท่านให้เหลวแหลก คือพูดง่ายๆว่าจนถึงแก่มรณภาพ แต่ท่านก็ใช้กำลังฌานประสานกัน ให้ร่างกายกลับคืนมา ทีนี้พอครั้งที่สามท่านพิจารณาเห็นว่ากรรมตามทันจึงไม่หนี พวกโจรผู้ร้ายจึงได้ทุบตีจนร่างกายแหลกเหลว ก็สำคัญว่าตายแล้วจึงนำร่างของท่านไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วโจรก็พากันหนีไป ท่านพระมหาโมคคัลลานะยังไม่มรณะ ท่านก็เยียวยาอัตภาพให้หายด้วยกำลังฌาน แล้วเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นทูลลากลับปรินิพพานณที่เกิดเหตุ ในวันเดือนดับเดือนสิบสอง หลังพระสารีบุตรสิบห้าวัน สมเด็จพระบรมศาสดาได้เสด็จไปทำฌาปนกิจ แล้วรับสั่งให้นำอัฐิธาตุของท่าน มาก่อเจดีย์บรรจุไว้ณที่ใกล้ประตูวัดเบรุบัน นี่เป็นประวัติย่อๆของท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ซึ่งท่านมีความสำคัญก็คือเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากด้วย คิดว่า ท่านผู้ติดตามรับชมรับฟังจะได้ประโยชน์จากการฟังธรรมในครั้งนี้ ธรรมะสวัสดี